รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ Sport Focus รายการส่งเสริมกีฬาดีเด่นโทรทัศน์ทองคำพบกันเช่นเดิมครับและก็ยังคงอยู่ที่ Riverdale Golf Club นะครับจังหวัดปทุมธานีครับเป็นการแข่งขันกอล์ฟ Thailand Open ครั้งที่ สี่สิบเก้า ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมก็เกริ่นหัวเอาไว้แล้วนะครับวันนี้เราจะไปลงรายละเอียดกันว่าการแข่งขันในปีนี้เนี่ยนะครับแหมใครเป็นผู้ชนะใครเป็นแชมเปี้ยนแล้วก็ได้เงินรางวัลมากมายขนาดไหนนะครับมีแต้มสะสมอย่างไรแล้วก็ไปถ้ามีจังหวะดีๆก็ไปฟังครับว่าในปีต่อไปนั้นเขาจะจัดกัน ช่วงไหนปีไหนอย่างไรหรือว่าจะเอานักกอล์ฟจากต่างประเทศเข้ามาร่วมแข่งขันด้วยเพราะว่าปีนี้เนี่ยมันสถานการณ์โควิดเขาก็เลยปิดเฉพาะให้นักกอล์ฟภายในก็คือภายในประเทศของเราแหมบี้กันสนุกครับระหว่างนักกอล์ฟดังๆอดีตแชมเปี้ยนแล้วก็คนที่หวังที่จะมาชิงแชมเปี้ยนนะครับรายรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับก็ไปติดตามกัน ช่วง Focus News สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด สิงห์คอร์ปอเรชั่น มิตรแท้ประกันภัย รถจักรยานยนต์ Honda ผู้บุกเบิกโครงการเมืองไทยขับขี่ปลอดภัยยกระดับมาตรฐานศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัยกรุงเทพครั้งใหญ่สู่การเป็น Honda Safety Riding Park Bangkok รองรับไลฟ์สไตล์การขี่ของคนรุ่นใหม่โดยการไปเปิดสนามฝึกสอนที่ทันสมัยครบครันทั้งทางเรียบแล้วก็ทางฝุ่นนะครับพร้อมด้วยคอร์สฝึกทักษะอีกหลากหลายโดยมีดร.อารักษ์พรประภานะครับรองประธานกรรมการบริหารบริษัทไทย Honda Manufacturing จำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายรถจักรยานยนต์ Honda ในประเทศไทยได้เป็นประธานเปิดการแถลงข่าวแล้วก็เปิดงานไปฟังเสียงท่านครับ
ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ศูนย์ขับขี่ปลอดภัย Honda รามคำแหงนะครับ ก็เปิดมานานแล้วนะครับ แต่วันนี้นะครับเปิดศักราชใหม่นะครับ เพราะว่าเราได้ทำการรื้อพื้นถนนเก่านะครับ ออกไปหมดแล้วเป็นพื้นถนนใหม่ที่ได้รับความปลอดภัยตามมาตรฐานกรมทางหลวงนะครับ พร้อมกับคอร์สที่มีเรียกว่า dirt course นะครับ คือคอร์สที่ มีแบบขี่ไป ลงทุ่งนา มีน้ำมีดินอะไรอย่างนี้นะครับ เราต้องการให้ฝึกให้ทุกคนนะครับ ที่ใช้รถจักรยานยนต์นี้นะครับ ได้เกิดความตระหนักนะครับ ว่าการขี่นี้ต้องขี่อย่างปลอดภัย ช่วยกันคนเล็กกันน้อยนะครับ ผมเชื่อเลยนะครับว่าอุบัติเหตุของประเทศไทยจะเป็นศูนย์นะครับ ขอให้คิดนะครับ อุบัติเหตุเป็นศูนย์ เริ่มได้ที่ตัวคุณเองครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัย Honda นะคะ เปิดบ้านพร้อมรับนักเรียนสมาชิกผู้ใช้รถจักรยานยนต์ทุกคนที่สนใจจะมาเรียนแล้วนะคะ ก็ตอนนี้หลังจากที่เราปิดในช่วงของโควิดมาหลายเดือน เราก็มีการปรับปรุงเปิดเต็มรูปแบบทุกศูนย์ทั้งที่นี่กรุงเทพนะคะ แล้วก็ที่สมุทรปราการสำโรง ที่เชียงใหม่ที่ภูเก็ต และวันนี้สามที่ก็คือกรุงเทพเชียงใหม่ภูเก็ตเป็น Hondasafety Riding Park นะพร้อมตอบรับตอบรับกับไลฟ์สไตล์ของผู้ขับขี่ มอเตอร์ไซค์ทุกๆคนด้วยค่ะ
ช่วง In Focus สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Honda กรอมแต่งใหญ่ใส่ให้สุด ผลิตภัณฑ์ตราจระเข้ มิตรแท้ประกันภัย Sport Focus ในช่วงของ In Focus นะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากโค้ชย่งนะครับ วรวุฒิศรีมะคะนะครับหรือว่ากุนซือของทีม เยาวชนอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีมาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งถึงเรื่องที่ผ่านมาแล้วก็อนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นสวัสดีครับโค้ชย่งครับ
เออสวัสดีครับพี่ครับ
ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับที่มาให้เกียรติกับรายการ Sport Focus นะครับ
ครับผม
แล้วก็ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยที่ประสบความสำเร็จสำหรับทีมเยาวชนหรือว่าช้างน้อยของเรานะครับแม้ว่าอาจจะไม่ไม่เต็มร้อยอย่างที่ตั้งใจแต่ว่าเอา
ใช่ครับ อ่าใช่ครับ
สุดท้ายมันก็ได้เข้ารอบมันก็เหมือนกัน
ครับผม
นะครับ
ครับผม
ตอนนั้นตอนนั้นกับตอนนี้เนี่ยความรู้สึกแตกต่างกันไหมเยอะไหม
มันก็หมายถึงว่าเราก็ทำงานสำเร็จนะครับก็ก็ก็ มันก็เขาเรียกว่ามันก็โล่งอกนะครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
ครับครับ
แต่ตอนนี้ว่ามันก็มีเวลาที่จะเตรียมเนื้อเตรียมตัวอีกหลายเดือนพอสมควรใช่ไหมครับ
อ่าครับผมครับผม
โค้ชย่งวางแผนตรงนี้ยังไงครับ
<coughs> คือผมว่าตอนนี้จริงๆ เอ่อทางสมาคมแล้วก็ทางคุณแป้งน่าจะโฟกัสไปตรงที่ซูซูกิครับอะครับเพราะว่า
ใช่
เอ่อเพราะว่าตอนนี้ของเรามันก็ยังเหลือเวลาประมาณสักเจ็ดแปดเจ็ดเดือนใช่ไหมฮะ
ครับครับ
อ่าประมาณหกเจ็ดเดือนแล้วก็ผมว่าตอนนี้โฟกัสที่ซูซูกิครับก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมว่าหลังจากซูซูกิครับเนี่ยผมว่าคงค่อยมามามา มาแบบมาปรึกษาอะไรกันอีกครั้งอะครับ
อืมอืมอืม วันก่อนเห็นท่านนายกสมาคมท่านพลตำรวจเอกสมยศบอกว่าจะให้ความร่วมมือกับ
ครับ
กับทางทางทีมทางผู้จัดการทีมทางทีมนี้เต็มที่เนี่ย
ครับผม ครับ
แปลความว่ายังไงครับ
ก็ ทางทางที่นายกบอกว่าให้ความร่วมมือก็ก็ก็อย่างเช่นล่าสุดนี่ก็คือ เอ่ออย่างทีมชาติชุดใหญ่นี่ก็จะหยุดลีก เอ่อก่อนก่อน ก่อนที่จะไปนัดหนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมว่าผมผมว่าคือคำว่าให้ความร่วมมือนี่คือ ถ้าเกิดลีกสามารถเอ่อเขาเรียกว่าหยุดได้หรือว่าเอ่อเลื่อนแข่งได้นิดนึงอะไรเนี่ยผมว่ามันก็จะช่วยได้เยอะครับ
อืมใช่ใช่ใช่ก็โอ้ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีครับคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยโค้ชยงคิดว่าการรวมตัวสัก
ครับผม ครับครับครับ
สัก เท่าไหร่เนี่ยถึงจะคิดว่าพอใจแล้วว่าเออทีมน่าจะ
ครับครับ
น่าจะพร้อมเนี่ยประมาณ
ผมผมว่าจริงๆถ้าเกิดสภาพร่างกายเด็กดีๆตัวหลักสโมสรนะครับผมว่ามีสักประมาณสักสองอาทิตย์
ครับ อ๋อ
สองอาทิตย์หรือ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 อาจจะสักยี่สิบวันอะไรเงี้ยผมว่าก็ยังโอเคแต่ว่า
อืม ครับ
ถ้าเกิดร่างกายเด็กเนี่ยไม่พร้อมเลยหรือว่าเด็กไม่ใช่ตัวหลักสโมสรนะผมว่าอย่างน้อยก็ต้องมีหนึ่งเดือนเพราะว่าการมาสร้างร่างกายเนี่ยผมว่าต้องใช้เวลาเกือบประมาณสองอาทิตย์นะครับ
ครับ ครับแล้วเหมือนมาพอพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยเอ่อแฟนๆก็ยังยัง
ครับผม
บางคนก็ยังติดใจอยู่นิดว่าเอ๊ะทำไมเอ่อน้องสองคนที่เจ็บหนักเลยเนี่ยไม่ทำไมร่างกายไม่ไม่ฟิตมากหรือว่ายังไงฮะ
ครับ ครับครับ เอ่อสองคนนี่คือ สภาพร่างกายเขาก็เป็นตัวหลักสโมสรครับ
นั่นน่ะสิอ๋อ
แต่ว่าแต่ว่าอาจจะด้วยสภาพสนามซึ่งซึ่ง
ใช่ใช่
ซึ่งซึ่งหญ้าเทียมที่เราไปเล่นเนี่ยคือมันมันอาจจะเป็นหญ้าเทียมที่ที่ที่เขาเรียกว่าที่เล่นกันมานานนะครับตอนนี้เวลาร่างกายเราสไลด์ไปหรือว่าร่างกายเราล้มไปเนี่ย
ครับ
ตัวตัวตรงข้อเท้าเนี่ยมันไม่ได้ไปตามกับร่างกายเรามันก็เลยอาจจะทำให้เกิดการ
อืม
เอ่อฉีกของเอ็นแล้วก็แตกของของข้อเท้าครับครับผม
ใช่เป็นเป็นไปได้เพราะว่าพื้นมันอาจจะแข็งไม่เหมือนกับอ่าเหมือนหญ้าธรรมดาธรรมชาตินะฮะต้อง
อ่าใช่ครับใช่ครับ
อืมตรงนั้นก็ถือว่า มาดามแป้งตอนนี้ยัง เรียกว่าให้โอกาสหรือว่า ให้ความหวังกับกับโค้ชโย่งยังไง
คือตอนนี้เรื่องเรื่องเรื่องอนาคตเหมือนเหมือนเหมือนที่ผมบอกว่าตอนนี้ผมว่าตัวของของ ของตัวของคุณแป้งเองก็น่าจะไปโฟกัสตรงซูกิครับครับเพราะว่า
ตรงนู้นก่อนใช่
เพราะว่าซูกิครับนี่ตอนนี้คือมันก็เป็นศึกใหญ่มากนะครับ
ใช่ใช่
อ่าครับผมเพราะว่าผมจะบอกว่าของของอย่างยูยี่สิบสามเนี่ยคือมัน มันเพิ่งเข้ารอบไปผมว่ามันยังมีเวลาที่จะต้องคุยกันอีกเยอะครับ
ครับ
ครับผมมันมันยังมีเวลาเยอะครับครับ
ครับ ตอนนี้นี่เขามีการแบ่งโถกันแล้วแต่ว่ายังไม่ยังไม่ล้วงนะว่าว่าใครจะไปอยู่กับใครทีมไหนจะไปอยู่ทีมไหนใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
คิด ครับเท่าที่มองดูเนี่ยคิดว่าเป็นไงบ้างพอจะในรอบในรอบที่สุดท้ายเนี่ย
คือเวลามาเล่นรอบสุดท้ายมันมันก็เหมือนปีเมื่อเมื่อสี่ปีแล้วที่ ที่ผมทำเข้ารอบสุดท้ายครับแล้วก็ไปเล่นก็ส่วนมากทีมมันก็จะเป็นทีมเกรดเดียวที่เราไปคัดบอลโลกของชุดใหญ่ครับ
อ่า ครับ
อ่าคือมันก็จะเป็นทีมเป็นเป็นเป็นหัวกะทิเข้ามาแล้วตอนนี้ว่า
ใช่ใช่ ใช่
เออผมว่าตอนนี้เราจะไปจับเจอใครอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมว่ามัน มันก็อยู่ในทีมที่เขาเรียกว่าเป็นชั้นนำหมด
อืม
นะครับซึ่งซึ่งซึ่งยังไงพอเข้ารอบสุดท้ายเนี่ยทีมจะไม่หลีกหนีทีมจากที่มีรายชื่อแน่นอนครับ
ครับโอ้เพราะฉะนั้นก็จึงถือว่าเป็นเป็นงานที่หนักนะครับ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
อืมก็ต้องต้องลุ้นกันต่อไปนะครับทีนี้ว่า
ครับผม
เอ่อในเรื่องของนักเตะจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างฮะ
คือตอนนี้เราเราบอกแล้วว่าชุดที่เราไปเนี่ยคือชุดที่ที่พร้อมที่สุดณเวลานั้นนะครับแล้วก็สโมสรเอ่อก็กรุณาให้ความร่วมมือนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ส่วนอีกเอ่อรอบสุดท้ายเนี่ยเดือนมิถุนาเนี่ยเอ่อเราอาจจะได้ชุดที่ดีที่สุดไปกันนี้มันก็ต้องรอทางเอ่อลีกแข่งจบหรือเอ่อเขาเรียกว่าต้องรอดูว่านักเตะคนไหนมีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าแล้วก็
ใช่ มีความพร้อมแค่ไหน
จะมีนักเตะจากคนไทยที่เล่นอยู่ต่างประเทศจะเข้าเสริมกี่คนนะเรา
ครับ ครับ
เราก็ได้มีแผนงานเตรียมไว้ตั้งแต่แรกแล้วครับครับผม
ครับอืม อืม แล้วเอ๊ะเรื่องตอนนั้นเห็นมีบนบานศาลกล่าวพอสมควรนะครับ
อ่าครับครับ
แล้วไปไปแก้บนอะไรกันเรียบร้อยยังหรือว่าบนอะไรไว้ยังไงไหมฮะ
คือจริงๆไอ้ไอ้เรื่องบนที่วิ่งสิบรอบเนี่ยผมผมผมไม่ได้บนนะครับคือผมผมเป็นการพูดเล่นเรื่อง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 โจ๊กกับเด็กครับว่าพอดีตอนนั้น
แค่ว่าตั้งใจ
อ่าใช่พอดีตอนนั้นทางคุณแป้งเข้าอาชีพไปหนึ่งล้านบาทใช่ไหมฮะ
อ่า
วันที่เจอเรา
ครับ
ผมก็เออเอ๊ะจะเราเราจะมีอะไรแบบทำให้เด็กเซอร์ไพรส์ผมผมก็เลยเออผมลงวิ่งที่สิบรอบดีกว่าเพราะว่าตอนที่อยู่คุมบอลเนี่ยคือเด็กก็ไม่เห็นเราออกกำลังกายเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
พอผมบอกว่าวิ่งสิบรอบเขาก็เหมือนกับแบบดีใจมากอะไรประมาณนี้ครับ
เออ เออ
ครับผม
อย่างน้อยก็โชว์พลังให้ให้เด็กๆเห็นหน่อยว่าเฮ้ยยังไหวอยู่อะไร
เขาเขาเรียก เขาเรียกโชว์ความทรมานมาก
เออไม่ใช่ว่าลงไปชี้นิ้วสั่งอย่างเดียวนะ แต่ข้ายังไหวอยู่
เออใช่ครับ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 
อะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นก็ในช่วงเวลาแล้วช่วงเวลานี้ฮะทำยังไงโค้ชโย่งมีเวลาว่าง
ใช่ครับ
ใช้เวลาว่างทำอะไรบ้างเนี่ย ขออนุญาตถามนิดนึง
คือตอนนี้ก็ก็พยายามดูฟอร์มนักเตะที่อยู่ในข่ายเลยนะใช่ใช่ครับแล้วก็
เก็บ เก็บข้อมูล อืม
แล้วก็เดี๋ยวว่าวันว่างๆก็จะเข้าไปทางสโมสรก็อาจจะเข้าไปขอบคุณโค้ชเขาหรือว่า
เออ
ทางผู้ใหญ่ที่รู้จักอะไรประมาณนี้ครับที่ที่ที่คุณอาปล่อยนักเตะมาอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่า
ใช่ ดีดีอย่างนี้เยี่ยมเลย
เพราะว่าผมคิดว่าตอนนี้ทางคุณแป้งก็โฟกัสไปกับซูกิครับ
ครับ
เยอะมากครับผมผมก็เลยอาจจะช่วยแบ่งเบาภาระตรงนี้ได้ครับครับผม
ใช่ใช่ คืออย่างน้อยความสัมพันธ์นะกับสโมสรเนี่ยสโมบางทีสโมสรเขาก็บางรายเนี่ยอาจจะน้อยใจเฮ้ยเอานักเตะเราอุตส่าห์ฟูมฟักอย่างดีพอไปใช้แล้วไปบาดเจ็บขึ้นมาไม่ดูแลไม่อะไรเงี้ยอย่างน้อยผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบไปให้กำลังใจไปขอบคุณอย่างโค้ชโย่งพูดเนี่ยผมก็ถือว่าว่าถูกต้องที่สุดนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับเพราะว่าเพราะว่าการการที่นักเตะบาดเจ็บคือคือตอนตอนที่อยู่ที่มองโกเลียนะครับทางทางสมาคมแล้วก็ทางคุณแป้งนี่ก็คือดูแลอย่างดีทุกคนกลับมานี่ได้รับการเอ่อเอ็กซเรย์เอ็มอาร์
ครับ ครับ
ไอ ทุกคนนะครับแล้วก็รับการรักษาอย่างดีทุกคนครับผม
ครับ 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 คือสโมสรเห็นอย่างนี้เขาก็เบาใจแล้วก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมืออ่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับโค้ชโย่งแล้วก็บรรดาน้องๆอายุ
ครับผม
ยี่สิบสาม ปีให้ประสบความสำเร็จให้
ครับครับครับ
ได้เข้ารอบลึกๆไปกว่านี้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับโค้ชโย่งครับ
ได้ครับ ครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับ ช่วง Focus Special ลีหมิงโชว์สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด บริษัทปตท.จำกัดมหาชน มิตรแท้ประกันภัย ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือบรรยากาศการดวลก้านเหล็กในรายการแข่งขันกอล์ฟ Thailand Open ครั้งที่ สี่สิบเก้า ชิงถ้วยพระราชทานนะครับพร้อมด้วยเงินรางวัลกว่า สิบ ล้านบาทครับที่สนามกอล์ฟ Riverdale Golf Club จังหวัดปทุมธานี ซึ่ง งานนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดและอีกหลายๆหน่วยงานแล้วก็พันธกิจของสมาคมกอล์ฟแห่งประเทศไทยนะครับโดยสนามนี้แชมป์ของรายการนั้นคว้าเงินรางวัล หนึ่งจุดห้า ล้านบาทครับได้แก่หนุ่มจากจังหวัดนราธิวาสคือสดมแก้วกาญจนาครับโปรวัย ยี่สิบสาม ปีทำสกอร์เข้ามา ยี่สิบสาม อันเดอร์พาร์ สองร้อยหกสิบเอ็ด ครับที่ถือว่าเป็นผลงานที่ดีที่สุดนะครับทำให้สดมเป็นนักกอล์ฟไทยคนที่หกครับที่คว้าถ้วยใบนี้ไปครอง โดยต่อจากสุเทพมีสวัสดิ์ครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บุญชูเรืองกิจ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง และ สองพันสี่ จากนั้นก็มีประหยัดมากแสงครับปี สองพันสิบสาม แล้วก็ล่าสุดนั้นก็คือรัฐนนท์วรรณศรีจันทร์ สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ตามมาด้วยพานุพลพิทยรัตน์หรือว่าปัวมะพร้าวครับ สองพันสิบแปด นะครับ พร้อมกันนั้นทางสนามยังมอบรางวัลพิเศษให้กับแชมป์ด้วยสมาชิกตลอดชีพของสนามกอล์ฟในเครือของ เอ็ม บี เค ครับไม่ว่าจะเป็นสนามล็อกปาล์มกอล์ฟภูเก็ตหรือว่า Red Mountain Golf Club ที่ภูเก็ตบางกอกกอล์ฟคลับ Riverdale Golf Club ที่ปทุมธานีอีกด้วยนะครับโอ้อันนี้เยอะเลยทีเดียวครับในขณะที่รองแชมป์นั้นตกเป็นของพรหมมีสวัสดิ์ครับนักกอล์ฟที่ หวังจะเดินตามรอยคุณพ่อนะครับนั่นก็คือคุณพ่อเขาสุเทพมีสวัสดิ์ที่เคยคว้าแชมป์ ถ้วยใบนี้ไปครองนะครับแต่ว่าตัวเองนั้นทำได้แค่รองชนะเลิศครับ ทำสกอร์เข้ามา สี่ วัน สิบเก้า อันเดอร์พาร์ สองร้อยหกสิบห้า ครับแม้ว่าในวันสุดท้ายนั้นจะตามบี้หายใจรดต้นคอห่างเพียงแค่สโตรกเดียวจากหลุมที่ สิบเอ็ด ครับแต่ว่าก็โดนสโตรมแก้วกาญจนานั้นตีจากไปครับในขณะที่พรหม มีสวัสดิ์นั้นรับเงินรางวัลไป เก้าแสนห้าหมื่น บาทครับก็น่าถือได้ว่าน่าเสียดายแทนครับโอกาสเขายังมีอีกมากทีเดียวสำหรับอนาคตข้างหน้า ทางด้านคุณรังสฤษดิ์ ลักษิตานนท์นายกสมาคมกีฬากอล์ฟแห่งประเทศไทยและผู้ช่วยประธานกรรมการบริหารอาวุโสบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด ก็กล่าวว่ารู้สึกดีใจมากที่กอล์ฟรายการนี้ประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีในปีหน้าอาจจะมาจัดที่สนามแห่งนี้อีกเพราะว่าถือว่าเป็นสนามที่ได้รับการยอมรับจากบรรดานักกอล์ฟแล้วก็ ในนานาชาติครับ
ครับการแข่งขัน Thailand Open ครั้งที่ สี่สิบเก้า นะครับที่ Riverdale ก็นับว่าประสบผลสำเร็จนะนักกอล์ฟไทย นะก็ได้ ครองแชมป์นะเป็นคนที่ หก คิดว่า นะแล้วก็ นักกอล์ฟ ของเรา เป็นวัยรุ่นวัยรุ่นนะตีก็ดีมากคิดว่าต่อไปนี้แชมป์น่าจะอยู่เมืองไทยหลายปีนะครับดูผลงานแล้วแต่คนตีดีสนามก็ ไม่ง่ายนะในในลักษณะทั่วไปถือว่าเป็นสนามที่ ที่ยากพอสมควร แต่ก็ทำได้
ครับนะพูดถึงทัวร์นาเมนต์นี้ในในปีต่อไปด้วยครับว่า
ก็ปีหน้าก็คงมาที่สนาม ริเวอร์เดล คิดว่า นะ คิดว่าเอเชียนทัวร์ก็คงต้องมาถ้าเราให้เอเชียนทัวร์ทำก็จะมาริเวอร์เดล ถ้าเอเชียนทัวร์ไปทำเราก็มาริเวอร์เดล
ก็ยังคงอยู่ All Thailand ถ้าเขา
สรุปแล้วก็อยู่กับไทยออลไทยแลนด์ไปอีก สามสี่ปีห้าปีแล้วแต่ แล้วแต่ใครจะจ่ายตังค์ให้ นะแต่สนามดีนะครับบริการก็ดีอาหารก็อร่อย นะ ก็ดีหมดนะครับ
ท่านนายกพูดถึงซีเกมหน่อยได้ไหมคะ
มาซีเกมอีกแล้ว
อีกไม่กี่เดือนเองค่ะ
ก็ ซีเกมเหรอ ซีเกมเราก็เตรียมพร้อมนะเราคิดว่า ปีนี้น่าจะได้เหรียญทอง โดยเฉพาะผู้หญิง นะฮะ ผู้ชายด้วย เอาเป็นทีมเอาทั้งหมดเลยกันสี่เหรียญทอง นานๆอันทีก็ เอาให้มันได้สี่เหรียญทองเลยก็แล้วกันนะ
เกมวันนี้โดยรวมถือว่าทำได้ดีครับตามเป้าหมายที่วางไว้ตั้งแต่แรกครับ ก็ ตีพยายามให้เสียน้อยครับ แล้วก็พยายามทำ under สนามให้ได้ครับ ก็เอาชนะตัวเองให้ได้ครับ
รู้สึกยังไงคะตอนพี่พรมไล่มาหนึ่ง stroke เหลือหนึ่ง stroke
ก็รู้สึกเราต้องเล่นตามเกม อย่าไป หลงตามเกมของเขาครับ ก็คือเราก็มีสมาธิกับเกม แล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับ
วันนี้มีได้เสีย สองสามหลุมใช่ไหมครับ เห็น
ใช่ครับใช่ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นครับตรงนั้น
น่าจะเป็นจังหวะด้วยครับ เพราะว่ารู้สึกว่าจังหวะไม่ค่อยดีครับวันนี้ลูกไดอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็ยังดีที่วันนี้พัตต์ค่อนข้างโอเคครับ ค่อนข้างดีครับ ก็ทำให้เราไม่เสียโบกี้เลยครับวันนี้
รู้สึกไงครับ ได้ครองถ้วยพระราชทานใบนี้
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับ แล้วก็ดีใจมากๆครับ ก็มอบถ้วยใบนี้ให้กับครอบครัวครับ ถ้าไม่มีครอบครัวก็ไม่มีผมวันนี้ครับ
อยากขอบคุณใครบ้างครับ
ขอบคุณอย่างแรกก็ครอบครัวเลยครับ แล้วก็สิงห์คอร์ปอเรชั่น ไททาลิสฟุตจอยครับ แล้วก็ผู้สนับสนุนทุกท่านครับ
โควิดที่ผ่านมามีปัญหาอะไรกับเราเปล่าคะในอาชีพกอล์ฟอะค่ะ
ก็ไม่มีทัวร์นาเมนต์แข่งครับ แต่ก็ข้อดีก็คือมีเวลาให้เราได้ซ้อมมากขึ้นครับ มีเวลาให้เราคิดทบทวนสิ่งที่เราไม่ดีอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวโปรแกรมต่อจะมีโปรแกรมอะไรไหมคะเพราะประเทศจะเปิดอะไรหลายๆอย่างก็จะเปิดอะไรค่ะ
ก็ตั้งเป้าปีหน้าเล่นเอเชียนทัวร์ครับ ก็ พยายามทำให้ดีที่สุดครับ พยายามอยากได้แชมป์เอเชียนทัวร์อีกครั้งหนึ่งครับ
หลังจากรายการนี้มีรายการต่อไปที่ไหนครับ
อ่ามีที่ Royal Hill ครับอีกสองอาทิตย์ครับ แล้วก็สิ้นเดือนนี้ก็มีที่ภูเก็ตครับ เป็นแมตช์เอเชียนทัวร์ที่เพิ่งกลับมาจัดนี่ครับ
ฝากเอ่อแฟนกอล์ฟติดตามเชียร์เราต่อหน่อยค่ะ
ครับก็ฝากติดตามผลงานผมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่าพี่ๆน้องๆทุกท่านครับนักกอล์ฟไทยทุกคนครับ ก็ติดตามเราได้ทาง Live Score หรือว่าทางทีวีก็ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
Sport Focus เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ขอบคุณครับสำหรับบรรดาแฟนๆ รายการที่ติดตามมาโดยตลอด และสุดท้ายก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการอาทิบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัด บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด บริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัด รถจักรยานยนต์ Honda Grand Sport Group บริษัทปตทจำกัดมหาชน และผลิตภัณฑ์ตราจระเข้ผมอาจารย์ทัศกุลลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ